กับทักทายและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับสาวทาพนมในต่างแดนเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวทาสอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์โซนยุโรปเนาะค่ะพี่น้อง ฤดูการปลูกกล้าต้นเบี้ยผักต่างๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ซึ่งอ่าหิมะก็ได้แบบ อ่าจางหายไปแล้วนะจ๊ะใบไม้ก็เริ่ม เอ่อผลิใบออกมาเนาะจ๊ะพี่น้อง ซึ่งสาวทาสก็จะได้มีอ่า อ่ากล้าเบี้ยพริกมะเขือต่างๆเนาะจ้ะผักต่างๆผักหอมเอยผักชีใบเลื่อยเอยต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บอกว่าถือมะเขือเทศก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาก็สิได้ อ่าจริงจังปีนี้เนาะจ้ะพี่น้องอ่าเพลืออ่า สนใจ ชวนกันมาปลูกผักช่วงหน้าร้อนโซนยุโรปเนาะจ้ะสำหรับสาวอีสานคนไกลบ้าน ทุกท่านหรือว่าคนไทยในต่างแดนก็ดีนะจ๊ะพี่น้องเนาะทั้งในประเทศต่างประเทศนี่ นี่นี่พี่น้องนี่ เพราะว่าอยู่โซนใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเริ่มปลูกกันแล้วจ้าอ่าหลายๆท่านเขาเจ้าก็ได้ลงหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเบี้ยเพิ่นก็ต้นสวยต้นใหญ่กันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแต่แต่สาวท่านน่ะ อ่าบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งเนื่องจากว่าเมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ของเดือนสามนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสก็สิได้ ลงกาเบี้ยไว้ต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปีนี้เราจะมาปลูกพืชผักสวนครัวกันในโซนหน้าร้อนโซนยุโรปนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะสแกนดิเนเวียนนะคะ สาวทาสอยู่โซนหนาวสุดๆของขั้วโลกเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ สาวทาสจะทำเป็นสองคลิปเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ทำเป็นสองคลิปเนาะจ๊ะพี่น้อง เพื่อที่จะให้พ่อแม่อ้ายลุงป้าอาอาวได้รับชมกันเนาะจ๊ะว่าวิถีชีวิต สาวไทยในต่างแดนนะจ๊ะลูกประทาดเนาะแม่น้ำโขงนั่น เราอยู่เมืองนอกเมืองนาไม่ใช่ว่าเราจะซื้อกินอย่างเดียวนะคะพี่น้องเป็นอาหารไทยที่แพงมากนะจ๊ะในโซนประเทศนอก ยกตัวอย่างเช่น เเราอยู่ที่ประเทศไทยเราก็อยากกินพิซซ่ากินแฮมเบอร์เกอร์มันมาจากพี่น้องเนาะมันกับแพงเพราะว่าเราอยู่โซนอ่า ประเทศไทยเฮานั่นเองนะจ๊ะพี่น้องในเมื่อเฮามาอยู่ประเทศเขาแล้วเฮาสิบ่อยากพิซซ่าสิบ่อยากแฮมเบอร์เกอร์อีกต่อไปนะจ๊ะพี่น้องเราจะชอบทานอาหารไทย อาหารบ้านๆอาหารแซ่บอีสานของเฮานั่นเอง อ่ะ หลายๆท่านก็คือสิเข้าใจเนาะเพราะว่าอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตแบบไหนนะจ๊ะพี่น้องสาวทาก็สิได้เริ่มแล้วเด้อนี่เอ่อมี มีพริกเนาะจ๊ะพี่น้อง มีเอ่อมะเขือม่วงนะคะ แล้วก็จะมี ผักหอมเนาะจ๊ะหรือผักชีผักชีบ้านเฮาหอมชีเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอ่อแล้วก็จะมีอ่าผักกาดขาวนะจ๊ะนี่ผักกาดขาว อันนี้แกงอร่อยนะจ๊ะพี่น้องแกงใส่หมูสามสั้นเนาะจ๊ะแกงอ้อแกงอ่อมเนี่ยแซ่บ นะคะ อ่าอันนี้ซึ่งสาธาได้เปิดไปแล้วนะจ๊ะจะเป็นอ่าแตงสายพันธุ์นิโกนะคะพี่น้อง เอ่อ เอ่อบ่แม่นแตงบ้านเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่ามะเขือเทศเนาะจ๊ะพี่น้องนั่นนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้มะเขือเทศพันธุ์นี้เนาะจ๊ะพี่น้องสาธาก็ อ่าบ่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังเนาะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าทานกับแฮมเบอร์เกอร์หรือว่า ปิ้งย่างอร่อยมากนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคะน้าไทยของเรานั่นเองนะจ๊ะพี่น้องสาธากสิได้ลองปลูกนะจ๊ะพี่น้อง ผักชีไปเรื่อยนะคะกสิได้ลองปลูกคือเดี๋ยวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ผักกาดอ่าตีนหมีนะจ๊ะพี่น้องบ้านเราเรียกผักกาดตีนหมีหรือผักกาดเขียวปีนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สาธากสิได้ อ่าลองปลูกลองสู่เบิ่งจักเทือนะจ๊ะพี่น้องว่าสิอ่าออกผลผลิตให้บออันนี้ผักกาดหินฝรั่งนะคะนี่ ผักกาดตดหรือผักกาดหินฝรั่งนะจ๊ะพี่น้องจะไม่เหมือนผักกาดหินบ้านเรานะจ๊ะ แล้วก็จะมีอ่าพริกขี้หนูฝรั่งนะคะ นี่ พริกขี้หนูฝรั่งไม่ใช่พริกไทยไอแบบพริกขี้หนูไทยบ่แม่นนะจ๊ะพี่น้องนี่จากกระซื้อมาแต่ไทยแหล้วนะจ๊ะพี่น้องโอ้บ่แม่นเว้าผิดนะจ๊ะอ่าพริกกะเหรี่ยงสั้นนี่นะจ๊ะพี่น้องกินก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะจ๊ะ ส่วนอันที่ล่วงลงไปนี่สาธาก็จะมีอ่าแมงลักเนาะค่ะนี่ ผักแมงลักหรือว่า ผักอีตูบ้านเฮานั่นเองเนาะจ๊ะพี่น้องอ่าภาษาอังกฤษเพิ่นเรียกว่า Citrum basilicum นะจ๊ะพี่น้องอ่า ผักใบมะนาวนะจ๊ะผักอีตูกินรสมะนาวนะจ๊ะพี่น้องนี่ โอเคจ้ะบ่ว่าหลายแย่ห้างเนาะจ๊ะสาธาจะ ส่วนนา ส่วนน้ำ ส่วนอันที่เปิดแล้วนี่สาวทาสจะให้เบิ่งอันนี้คือให้รับชมไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง อ่าส่วนอันนี้เป็นหยังก็ว่าติสาวทาสก็ได้ใส่อันนี้จะเป็นตระกูลทั่วนะจ๊ะพี่น้องตระกูลทั่ว อ่าทั่วนี่สายพันธุ์ทั่วนี่อ่าสาวทาสซื้อมาแต่บ้านเนาะจ๊ะประเทศตุรกีนะจ๊ะพี่น้องตอนสาวทาสกลับบ้าน และก็สาวทาสได้ซื้ออ่า ผล กาเบี้ยหรือเมล็ดพันธุ์ต่างๆอ่ามาเช่นกันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นโซนถั่วนะคะ อ่าอันนี้สาวทาสจะได้ลองปลูกเพราะว่าสาวทาสปลูกปีนั้นแซ่บแซ่บพี่น้อง อ่ะวิตามินเยอะมากๆเลยเขาเรียกผักอะไรได้ได้ เขาเรียกผักกาดอะไรชาวโอ้เป็นใน เป็นตระกูลกระหล่ำค่ะนี่ ผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บพี่น้องนะ เนี่ยผัดก็อร่อยนะคะกินกับส้มตำกินกับหยังกระแซบในพันในพันสีม่วงนะมันจะมีสองสายพันธุ์นะจ๊ะพี่น้อง สีเขียวกับมีสีเขียวก็อร่อยพี่น้อง แต่ว่าสีนี้จะกรอบกว่านุ่มกว่านะคะ อืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วลายนะคะ พี่น้องนี่สาวทาสได้เปิดไปแล้วสาวทาสปลูกปีกายเนี่ยจ้ะพี่น้องเนาะได้กินเลยจ้ะพี่น้องนี่ อ่าก็บ่ถึงว่าสิเป็นคล้ายๆถั่วฟักยาวนะจ๊ะบ่แม่นนะจ๊ะเนาะ อืม เป็นถั่วลายเนาะจ้ะ แต่ว่ากินจะแรงหน่อยนะคะ มีความหวานความกรอบ แต่จะไม่เหมือนกินถั่วบ้านเรากินจะออกแรงมากนะคะ เกรินเบิ้ลนะ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วข้าวก่ำนะคะ ถั่วแดง อืมถั่วข้าวก่ำถั่ว ยี่นี่แหละ ไอ ถั่วข้าวก่ำเนาะเบิ้ลนะสีออกม่วงๆนะจ๊ะพี่น้อง เอ่อแต่จะสีบ่ยาวคืออ่าถั่วบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่จังใดก็แล้วแต่ทั้งสิว่าสิเป็นพัด ว่าสิทำซุปหรือว่าสิทำส้มตำถั่ว ต่อให้กินแรงเอามะนาวตัดมันก็หมดกินนะคะแซ่บคือเดียวนะจ๊ะพี่น้องแซ่บคือเก่าเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะสองสายพันธุ์สาวทาสได้ได้ จะปลูกสี่สายพันธุ์นะคะ ถั่วจะทดลองนะจ๊ะอืม สาวทาสสิทดลอง และส่วนอันนี้จะเป็นตะไคร้ยานะคะ อ่าจะเป็นตะไคร้ ซิทรูนแก๊สนะคะ จะเป็นตะไคร้ยาหรือว่าผู้ใดอ่า มักเอาไปประกอบอาหารก็ดี เพราะว่าสรรพคุณจะยาเยอะกว่าตะไคร้เขียวนะคะ อันนี้นะ สรรพคุณเยอะนะคะ ป้องกันการอืดท้องนะนะเนี่ยผู้ใดอืดท้องดีๆเนี่ย ตะไคร้แดงเนี่ยนะ ดีนะจ๊ะพี่น้อง แต่สาวทาสก็มีตะไคร้อ่าบ้านเหมือนกันเนาะจ๊ะพี่น้องสาวทาสได้เพาะเอาไว้แล้วนะแล้วก็สวยเลยแตกใบแตกหน่อแล้วได้สาวทาสเสียมาอวดเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็จังได้กะบ่เอาหลายยายห่างสาวทาสก็สิได้ อ่าเสริมดินขึ้นก่อนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือจะเป็นถั่วตุรกีนะคะ นี่ นี่สามีซื้อมาให้นะคะ พี่น้องซื้อมาหลายอ่าหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง แล้วสาวทาสก็ยังได้ลงเมล็ดอ่าของ อ่า เมล็ดกระถินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสได้กลับไปบ้านตุรกีสาวทาสได้ไปเก็บกระถินแก่มาเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่งจะมาเพาะเอาเมล็ดนั้นเพิ่น ให้เป็นเป็นก้าเบี้ยลองเบิงเพราะว่าเห็นหลายๆบ้าน แต่อุณหภูมิอ่าบ้านของเพิ่นน่ะ ของคนที่เพิ่นปลูกน่ะอุณหภูมิดีนะจ๊ะสาวทาสบ้านของสาวทาสมันอันนี้มันอุณหภูมิบ่ค่อยดีนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าต่างบ้านมันเก่ามันต้องมีดรีบ greenhouse เนาะจ้ะพี่น้องมันถึงจะปลูกได้แบบรัวๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้สาวทาสได้กอกดินก่อนเนาะพี่น้อง ปีนี้มีหวานมีมันเทศน้ำเนาะสาวทาสสีอวดที่ละอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง แต่วันนี้ลงดินก่อนนะคะ เพราะว่าต้องการกล้าเบี้ยค่ะ เพราะว่าสาวทาส ต้องลงไวที่สุดเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาต้องลง ต้องลงไว้เนิ่นๆนะคะเป็นพวกแตงเป็นพวก พริกอย่างเงี้ยมันใช้เวลาแต่สลัดมันเป็นในพืชเป็นใน เป็นผักระยะสั้นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะลงตอนใดก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ อย่างเช่นในแตงอย่างเงี้ยมะเขือเทศอย่างเงี้ย ข้าวโพดนะ ถั่วเป็นซะ มันเป็นพืชระยะยาวนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าช่วงอ่าช่วงของนาร้อนที่นอร์เวย์เนี่ย ของประเทศนอร์เวย์เนี่ยมันสั้นพี่น้องมันบอกคือช่วงหน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวจะยาวจะยาวเยอะนะ จะยืนยาวกว่าไอ้หน้าร้อนนะจ๊ะหน้าร้อนมันสั้นสั้นนิดเดียวเองเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ปลูกไม่กี่เดือนก็สองสามเดือนก็เดือนที่สี่ก็ได้ ทำความสะอาดทำทุกอย่างเก็บทุกอย่างแล้วนะจ๊ะพี่น้องจะนอกจากว่าเราจะมี greenhouse จะได้ ห้าหกเดือนอยู่นะ หรือบางท่านเขาเจ้าแบบมีไฟอุณหภูมิอุ่น เขาเจ้าก็จะได้กินตลอดทั้งปีนะจ๊ะแต่สาวไทยคือสิบ่ไหวเพราะว่าค่าไฟมันจะแพงมากเลยนะจ๊ะพี่น้อง เงินเดือนเดือนละแสนนี่ก็ไม่พอนะคะ ค่าบ้านค่ารถค่ากินค่าค่าหลายๆอย่าง เป็นคนมีค่านะคะพี่น้อง อืมเหตุงานหลายกระจายหลายเหตุงานหน่อยก็เสียตามเหตุหน่อยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ อืม นะถ้าได้ทำวันนี้เสร็จสาวท่าก็จะภูมิใจมากเลยเพราะว่า อ่าทุกอย่างอ่าได้ลงดินหมดแล้วไงคะ แล้วก็จะมารีวิวหรืออัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเนาะ อ่าว่าน้องจะเติบโตไปถึงไหนถึงไหนสาวท่าสิรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันตลอดเด้อจ้ะท่านผู้ชม นะ เป็นเดี๋ยวไอ้เบี้ยหัวระพาสาวท่าจะมาเอาไอ้ สั่งมาจากห้างนะคะเดี๋ยวพี่ คนที่สาวท่าสั่งให้น่ะ แกจะ เอามาส่งเองนะคะเพราะว่าสั่งไปแล้วนะคะ เบี้ยก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวของถั่วกับแตงนะคะนี่ สาวท่าจะใช่อ่าใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าถั่วกับแตงนี่คือเบี้ยแกจะใหญ่กว่าผัก ผักอ่า อื่นนะคะ สาวท่าก็จะใส่ เยอะหน่อย สองพ่อลูกลบกันหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าเขาตัดผมให้กันนะคะ ไม่ได้ไปที่ร้านนะคะพ่อเขาชอบตัดให้เองนะคะ อืม อันนี้จะเป็นถั่วกับแตงนะคะพี่น้องนี่สาวท่าก็จะใส่ไม่แน่นไม่แน่นเกินไปนะคะไม่ได้แน่นเกินไป ไม่ได้แน่นเกินไปเสียงน้องดังนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นี่ เสียงอาบน้ำสนุกเลย เสียงร้องเพลงด้วยพี่น้องลูกชายค่อย After upload uh, inside YouTube for me นะที่รัก เสียงดังหน่อยนะคะพี่น้อง เสียงดูด ดูดฝุ่นของพ่อ น้องเดนิสนะคะ เพราะว่าแกตัดผมให้ลูกชายแกนะคะ เสียงดังหน่อยเด้อ ขอโทษขออภัยจ้ะ ได้อีกอยู่ ได้อีกอยู่ การเพาะนี่สาวทาสก็จะใส่เป็นแบบว่า กล่องโฟมแบบนี้นะพี่น้อง จะให้จะให้ชม นี่จะเป็น สาวทาสก็จะลงก้าและเป็นเป็นกล่องโฟมอย่างนี้ นะ เอาก้าเบี้ยลงนะจ๊ะพี่น้องนี่ แล้วหลังจากหยอดอ่าก้าเบี้ยสาวทาสก็ สาวทาสก็จะ สาวทาสก็จะอ่าปิดฝานะคะ เพื่ออุณหภูมิให้น้องโตเร็วๆนะคะ ให้น้องโตเร็วๆนะจ๊ะ บ้านก็จะรกๆแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวกวาด เพราะว่าเพิ่นสิ ตัดผมเสร็จนู่น อันนี้จะเป็นเบี้ยเบี้ยผักสังนะจ๊ะสาวทาสก็สิได้ อ่าเอาลง ผักสังหรือผักปังบ้านเรานะจ๊ะผักปัง ว่าง่ายๆคือผักปังนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวทาสจะได้เขียนเป็นชื่อติดเอาไว้ว่าผักหยังเป็นผักหยังเขาจะได้รู้เวลากะ ไอเวลาต้นอ่อนแกขึ้นมาแล้วเราจะได้รู้ไงจ๊ะ นี่เขาจะได้หูเนาะจ๊ะพี่น้องนี่ สาวทาสจะเพาะประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้าเมล็ดลองเบิง ว่าเพิ่นสิขึ้นให้บ่ เนาะจ๊ะพี่น้อง อืมซ้ำเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดอ่าบวบงูนะจ๊ะพี่น้องว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิขึ้นให้บ่เนาะ อันนี้คือบวบงูนะ บวบงูเนาะ บ่ฮู้ว่าสิขึ้นให้บ่เนาะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวสาวทาสก็สิ เดี๋ยว บวบงู สาวทาสก็จะเอาลง เอาลงนี่แหละโฟมใหญ่นี่แหละ บวบงู หวังว่าเพิ่นขึ้นให้เนาะจ๊ะพี่น้อง ความหวังอยู่ที่กล่องโฟมนะคะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เสาธาตุสี แป๊บนึง จะอาจจะได้อยู่อีก เนี่ย ได้อีกอันที่หนึ่งนะจ๊ะประหยัดเนื้อที่ค่ะพี่น้อง เพราะไม่ต้องกล้าไม่ต้องทำเมล็ดกล้าเกินตัวนะคะเพราะว่าเราจะไม่มีเวลาเลี้ยงน้องนะคะ เพราะว่าสาวทาสกับมีหน้าที่การงานคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาจจะ อ่าบ่สามารถอ่าดูแลได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้เมล็ดถั่วนะคะ เอ่อสาวทาสสิใส่โซนโซนของ อ่า แก้วใหญ่ๆที่สาวทาสได้นำเสนอไปเองนั่นนั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง นี่จะใส่ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ใส่โซใส่สีใส่สีเมล็ดต่อ ต่อหนึ่งแก้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่ถั่วเสร็จไปแล้วเด้อ อันนี้คือ เดี๋ยวอย่าพึ่งอันนี้ อ่ะสาธาสิลองเบิงอ่า ตะไคร้แดงนะคะพี่น้อง ฉีกก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาใส่ซองมาให้ยังไงข้างในยังไม่รู้เลยเนาะ ยังโมโหซ้ำเดียว โอ้เขาใส่เป็นอย่างนี้มาเลยพี่น้อง เขาใส่เป็น ไม่มีอะไรรองรับเลยใส่ลงกับกระดาษซองเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยก็จะเป็นเมล็ดมันมันมันไม่เหมือนของประเทศนอร์เวย์เขาทำนะจ๊ะนี่ เขาจะใส่มากระดาษแบบนี้เลยนะเพราะว่าสงสัยแบบว่ากระดาษแบบมันอมความชื้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ สาธากสีลงแบบ อย่างนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงนะคะก็คอยดู เอาให้หมดทุกเมล็ด <laughs> มันจะแกะยากถ้าถ้าเพิ่นใส่ถุงมาจังสีพี่น้องเพราะว่าเมล็ดมันจะติดไปน้ำกระดาษเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แต่ก็บอกเป็นหยังเอ้า เราก็มีความพยายามของเราเช่นกันนะคะต่อให้ใส่อะไรมานะคะ เอาต่อไปด้วยเมล็ดถั่วสายพันธุ์ ยุโรปนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้นี่สาธาได้ลงไปสอง ไอ้นี่แล้วนะคะเป็นพันธุ์ของตุรกีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อืม ไม่ไม่ปลูกหมดนะคะ สาธาจะไม่ปลูกหมดนะคะเพราะว่ามันมีสายพันธุ์ตุรกีแล้วก็สายพันธุ์ ของโซนยุโรปปกตินะคะนี่ สาธาก็จะหยอดหยอดลงไปแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง พอแล้วนะคะ อันนี้คือได้ลงดินไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง สตาก็จะมาปีมาปลูกอีกถั่วแดงนะคะนี่ จะไม่ปลูกหมดนะคะ เอาพอประมาณเนาะจ้ะพี่น้อง สตาก็จะปลูกพอประมาณนะคะ ไม่ได้ปลูกหมดเนาะจ้ะ ถ้าถ้ากล้าเบี้ยเพิ่นขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะเป็นผลดีเพราะว่า ทีละอย่างก่อนนะคะ อันนี้ก็สาธาก็จะลงแตงนะ แตงสายพันธุ์นิโกรนะคะ เขาจะเป็นของของเขามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ กันชื้น อันนี้จะทำง่ายเทง่ายนะจ๊ะพี่น้องนี่ อันนี้สาวท่าก็จะกล้า ต้นกล้าอ่อนๆไปเลยนะคะนี่ กี่เมล็ดแหละสาวท่าดูก่อนเด้อ ได้แค่สี่เมล็ดนะคะ <laughs> สี่เมล็ดอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตัว สีเมล็ดกระดอกกระเดียนี่แหละ โพดโพแพงได้แต่สีได้แต่สีเมล็ดพี่น้องเอ้ย สีเมล็ด จบ สลักก็จะต่อด้วย แมงลักนะคะพี่น้องผักอีตูเนาะเอาไว้แกงใส่เห็ดใส่ป่า เอาไว้ใส่แกงอ่อมก็ว่ากันไปนะจ๊ะพี่น้องสลักก็จะลงให้หมดนะคะ ไม่เหลือ เกี่ยวกับแมงลักเนี่ยสาวทาส มากหลายเนาะพี่น้อง เมล็ดมันจะค้างข้างบนนะพี่น้องเพิ่นเพราะเพิ่นบ่ได้ใส่ไอ้ซอง เป็นทองซองเนาะ เออ พ่อลูกทะเลาะกันอะไรไม่รู้พี่น้อง ทนฟังกันหน่อยนะ สถาก็จะได้ ลง เบี้ยหมดเลยนะคะผักอีตู ลงเผื่อเพื่อนๆคนไหนเขาอยากปลูกด้วยเนาะจ้ะพี่น้อง อืม อืม เสร็จไปแล้วนะคะผักอีตูของฉัน ส่วน สถาก็จะได้ลง สถาก็จะได้ลงอ่ามะเขือม่วงมะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วง
Go.
มะเขือม่วง
Stop from here.
จะลงจะลงให้หมดเลยนะคะ
Stop.
จะลงให้หมดก่อนนะคะ
I want to hear something.
อันนี้มะเขือม่วงเนาะจ้ะพี่น้อง นี่สาวทาก็จะได้ลงให้เบิดเนาะจ้ะพี่น้อง
You come.
เนาะ
I don't like
นี่
inside me.
Okay, go.
ไม่ถึงสิบเมล็ดจ้ะไม่ถึงสิบเมล็ดเลยนะคะแต่สาวทาก็จะลงให้หมดนะคะ
Later. What?
No, another one.
เนี่ยอัน
Which one?
No,
นี้จะเป็นมะเขือที่ใช้
lady.
This?
เวลามากเลย นะคะ
Not this, okay?
Get out. Yeah.
บ่ถึงสิบเมล็ดพี่น้อง
Come here.
เนี่ย บ่ถึงสิบเมล็ด
Mm-mm.
Come here.
แต่ว่าสาวทากะสีอันนี้ ต่อไปสาวทาก็จะได้ลงอ่าพริกกะเหรี่ยงสั้นนะจ๊ะพี่น้อง นี่ จะลงให้เบิดเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อ โอ้ไม่ได้หมดไม่ได้ลงให้หมดแต่ว่า แบบ
Go, take your sister, go. Go, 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 go.
ปลูกพอได้จักสองสามต้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะพอได้กิน เพราะว่าเพิ่นอู้ได้หลายอยู่ตัวนี้ เพิ่นให้หลายอยู่ตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ลงปาปริก้าหรือเปล่านะคะยังไม่รู้ค่ะ
Open the
เสร็จไปแล้วหนึ่ง อันนี้เป็นต่อด้วยพริกชี้ฟ้านะคะนี่ ไม่ได้เอาเยอะคือกันอันนี้ก็สถานก็จะ เอาพอประมาณสองสามสี่ต้นนะคะแต่ว่าจะลงเผื่อ เมล็ดไว้อยู่นะคะ เขาเจ้าลงจนว่าเป็นคืบเป็นอันนี้เบิดแล้วพี่น้องสถานแต่เพิ่งตะลงเนาะจ้ะพี่น้อง อืม โอเคจ้ะ ยังอีก เอ่อผักชีเนี่ยสาวทาดยังไม่ลงนะคะเพราะมันเป็นผักระยะสั้นเอาไว้หวานเอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาไว้หวานเอายังทันนะจ๊ะ พวกผักกาดพวกอะไรยังทันนะ อืม นี่อันนี้ยังทันแต่อันนี้ต้องลงเนาะพี่น้องเนาะนี่สาวทาดต้องลงเพราะมันเป็นเบี้ยมะเขือนะคะ สาวทาดก็จะได้ลงหมดเลยเบี้ยมะเขือนะจ๊ะ เบี้ยมะเขือสาวทาดก็จะได้ลงหมดเลยนะคะ ก้า ก้าหมดนี่แหละพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะได้กี่เมล็ด อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหได้แปดเมล็ดพี่น้องเอ้ย โพดโพ แปดเมล็ดพี่น้อง ได้ห้าได้แปดไหมพี่น้องเอ้ยโพดโพ นึกว่าสิหลวงสิหลาย แปดเมล็ดสาธาก็จะได้กล้าเป็นสองที่นะคะ อืมอันไหนเอาก็ขึ้น เอา อืม แปดเมล็ดนี่ก็ถ้าขึ้นมดก็ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย ขอให้ว่าดูแลน้องให้ได้เต็มที่ก็แล้วกันนอกจากพี่น้อง โอเคจ้า โอเค มักกินถั่วก็ต้องลงถั่วหลายๆพี่น้อง โอเค โอเค การเพาะปลูกของเราก็สิ้นสุดนะคะ พี่น้องมาฝากติดตามนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่สาวทากก็สิได้ ให้เบิ่งนะจ๊ะเมล็ดทุกเมล็ดนะจ๊ะนี่ได้ลงเสร็จแล้วนะคะในกล่องโฟม รอติดตามพี่น้องว่า สิผลผลิตสิออกมาแนวไหนนะจ๊ะพี่น้องเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่น้องไปซื้อก้าเบี้ยยัว ที่กระเจ้าเพาะขายมาเสริมเอาสวนหลังสวนครัวหลังบ้านนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สถากสีได้อำลาพาจาก ในการลงคลิปของ อ่า ชวนเพื่อนๆมาปลูกผักนาร้อนเนี่ยนะจ๊ะพี่น้องที่โซนยุโรปสแกนดิเนเวียนประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจสาวทาสพนมในตั้งแดนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อืมนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบายสบายดี